ลงพื้นที่ไปดูเรื่องของ EEC กันหน่อยนะครับ พร้อมกับคณะอนุกรรมาธิการศึกษาเชิงนโยบายและกฎหมายแรงงาน ก็ไปศึกษาดูงานการส่งเสริมการพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานในพื้นที่รองรับเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก EEC นางสาวอนุสรีทัพสุวรรณประธานคณะอนุกรรมาธิการศึกษาเชิงนโยบายและกฎหมายแรงงาน ในคณะกรรมาธิการแรงงาน สภาผู้แทนราษฎรพร้อมกับคณะ ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับ เพื่อไปศึกษาดูงานการส่งเสริมการพัฒนาทักษะฝีมือแรงงาน ในพื้นที่รองรับเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก EEC ที่บริษัท Amita เทคโนโลยีประเทศไทยจำกัด แล้วก็ไปที่โรงงาน Absolute Assembly จำกัดนะครับ โดยมีนายสมโพธอาหุไนยประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนให้การต้อนรับ เนื่องด้วยการระบาดของโควิด สิบเก้า ครับก็ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศโดยรวมอยู่แล้วนะครับ แต่ก็มีมิติของผลเชิงบวกในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ ผลิตภัณฑ์ยา เครื่องมือทางการแพทย์ รวมถึงธุรกิจการขายทางออนไลน์ ซึ่งตอนนี้นะฮะประเทศเนี่ยได้ ให้มีโครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก EEC ก็เพื่อรองรับปัญหาที่ประเทศเนี่ยได้รับนะครับ แล้วก็ส่งผลกระทบด้านเศรษฐกิจ ซึ่งภาคอุตสาหกรรมก็ยังมีความต้องการด้านแรงงานอยู่นะครับกว่า หกแสน คนด้วยกัน